ฟังเสียงพิณเสียงลำแล้ว อาหารมาฟังลำซ้ำตืมเด้อครับเป็นลำอวยพรให้ คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทั่วสารทิศเด้อมันนี้ม่วนๆกับฟัง บ่ม่วนกับฟังคือเก่าหั่นล่ะขอบคุณขอบคุณ ที่ติดตามที่ให้กำลังเชียร์แรงใจกับพิณเสียงหวาน ละมาบัดนี้ผมสิอวยพรให้ขอไว้ใช้ คุณแม่ เด้อแม่เด้อ เด้อพ่อเด้อปรารถนาสิ่งใดให้เจ้าได้สิ่งนั้น สมดังมโนรส ให้ปรากฏในเมืองคน อย่าทุกข์จนเด้อเงินใส่ แพ้สบายหรือสอยนินพร้อย รอยสั่ง มโนในใจหวังอยากได้หยังไกได้ให้เจ้าได้คู่สุเน อยากได้เงินคำแก้วให้ไหลหลังเทมา จะมีอายุวันนะสุขภระอายุนั้นจะยืนนาวันพันปีขามลวงได้แม่เด้อ เด้อพ่อเด้อสัพพะเคราะห์สัพพะโศก สัพพะโรคสัพพะภัย อันน้อยใหญ่ทั้งปวงมี เจ็บหัวและปวดท้องเป็นกระรองจองแจงแหงน้อย ให้คอยหาย อุบัติทั้งปัญญาท่ายให้ไกลห่างแสน ที่กายโกโหตุสัพพทาบุญจงมาเป็นกำแพงอย่างคือเปียดแวระวังเป็นจัดกัง วันแต่นั่งนั่นให้ผิวพัน ผุดพอ อย่าได้มองมนเศร้าให้ขาวเรียงดอกแจ่มใสไฟหรือป่าอยู่น้ำหนาน้ำตา ตาโปดอกแกงคิวโอ้ ให้มันกลมอยู่พร้อมสวยถือกล้วยดอกถอนลำ ให้จะสุขเลือดล้ำอย่าต่อยต่ำตกตกเด้อพอเด้อ ได้แม่เด้อให้เจ้าสุขทางกาย ให้สบายทางใจพ้องใจทางเนื้อให้สุขเหลือหลายล้นในเมืองคนอย่ามีทอนอพอนอ นอแม่นอ สุขใจมีมากสักใจมีเกินเงินก็ให้มีพอ ทำให้ออกแน่นน้ำแขนเจ้าเป็นผู้เดียว เจ้าอย่าทุกข์ยากหอนยามนอนนั่งยืนเด่น ให้เพื่อนเพื่อนในทำ สู่คำเรื่องหรือเศร้า เงาหรือไข่วัดไอ้ไพ่พญาให้ผีปราศจากเจ้าใจ ทาง นอกทางเงินให้เพื่อนเพื่อนสุขทำในธรรม พระเจ้ากา ให้อายุยืนยาวเป็นผู้ใส่ใจกวางความรมเป็นหมเงาพ่อไอ้พวกลูกเต้าอาศัยเพิ่มความสุขหายจากโลกทุกขอเขียนเกินหาย ย่ำเจ้าตายไปแล้วคุณต้องเป็นจัดแก้วว่า กับปรับกีเด้อพ่อเด้อเด้อแม่เด้อพ่อได้รับดี ดีขึ้นสู่สวรรค์เสวยสุขสู่สั้นสวรรค์โลกอันสุขี เมื่อจุติลงมา อยู่ที่คนนอกเพื่อ ขึ้นหรือเว้นเย็นหรือเศร้า อย่ามีเงาเท่าสัว ให้ได้เป็นเจ้าสัว มีเงินทองมากล้น ให้คน ว่าจะดี ให้คน ว่าจะดีเด้อยายเด้อ เออ โอ้ยน้องน้องยาย ครับขอฝากเสียงพิณเสียงแคนตอนน้องตอนเรากับคุณพ่อคุณแม่ พี่น้องทุกผู้ทุกคน คิดฮอดจอดถึงกับมา จากมาหาเด้อกับพิณเสียงหวานศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ห้า แปดครับยังรับใช้พี่น้องอยู่คือเก่าเนาะงานหน่อยงานใหญ่งานไกลงานกาฉลองศาลาบุญปั้นเก้าที่ครับงานเล็กๆน้อยๆสวัสดีครับ